สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ คนราศีกันย์นั้นคือคนที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน จนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนั่นเองครับ เราจะมาดูในเรื่องของการงาน การเงิน และความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงหลังสงกรานต์นี้ครับ มาเริ่มกันในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับ การงานสำหรับคนที่มีงานทำแล้วนะครับ ในช่วงหลังสงกรานต์นี้ ถือได้ว่าในช่วงหลังสงกรานต์นี้ชาวราศีกันย์นะครับ จะเจอกับอุปสรรค เจอกับคู่แข่ง ที่เรียกได้ว่าอาจจะทำให้เรามีอุปสรรคในการทำงาน รวมไปถึงอุปสรรคในเรื่องของความคิดนะครับ การทำงานจะเดินหน้าไปได้นั้น จะต้องมีความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน แต่ว่าในช่วงหลังสงกรานต์นี้อาจจะ เป็นอุปสรรคให้กับคนที่ทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะนะครับ เนื่องจากอาจจะมีความคิดที่แตกแยกกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเองจะต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และก็ใช้ ความคิดพิจารณาในเรื่องของความคิดของผู้อื่นเป็นหลักด้วยนะครับ ในเรื่องของการงานนั้นคุณจะต้องไตร่ตรองให้ดีนะครับ ว่าจะทำอะไรลงไปนั้นจะต้องคิดก่อนทำเป็นสำคัญครับ สำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ในช่วงหลังสงกรานต์ ที่ยังว่างงานอยู่นี้จะเป็นอย่างไร ต้องบอกได้เลยนะครับว่าหลังสงกรานต์นี้โอกาสในเรื่องของการงานใหม่ๆ โอกาสที่จะได้ เข้ามามีงานทำใหม่ๆ ยังน้อยอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ยังยุ่งเหยิง เป็นช่วงที่ยังวุ่นวายสำหรับชีวิตของคุณอยู่นะครับ ก็ถือว่าขอเป็นกำลังใจสำคัญให้กับชาวราศีกันย์ที่ยังว่างงานอยู่นะครับ เดี๋ยวโอกาสใหม่ๆ โอกาสสำคัญในเรื่องของการงานก็จะเข้ามาให้กับตัวคุณเองนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ในช่วงหลังสงกรานต์นี้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านการเงินของชาวราศีกันย์ การเงินของชาวราศีกันย์ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าจะได้รับ ส่วนแบ่งนะครับ ได้รับปันผลจากสิ่งที่ได้ลงทุนไปหรือได้กระทำไป ถือว่าช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับ ใครหลายๆคน ชาวราศีกันย์หลายๆคนที่เคยอัตคัดขัดสนในเรื่องของการเงิน ก็ถึงเวลาแล้วละครับ ที่จะปลดล็อกในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น ช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับ คุณก็จะได้รับส่วนแบ่งดอกเบี้ย ในสิ่งที่คุณได้ลงทุนไป รวมไปถึงเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ เพื่อนร่วมงานก็จะคอยช่วยเหลือในเรื่องของ การเงินของคุณในช่วงหลังสงกรานต์นี้ไปด้วยครับ มาดูโชคลาภกันบ้าง โชคลาภสำหรับชาวราศีกันย์ ถึงแม้ในเรื่องของการเงินจะดีนะครับ แต่ว่าโชคลาภก็ยังทรงๆอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรที่หวือหวาในเรื่องของโชคลาภนะครับ การงานการเงินไปแล้วมาดูความรักของชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับ ความรักของชาวราศีกันย์คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเป็นอย่างไร เอาละครับ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะครับ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งให้เกิดขึ้น อาจจะมีเหตุเข้ามาในชีวิต ทำให้ทั้งคู่นั้นเกิด ความรุนแรงนะครับ ในเรื่องของอารมณ์ก็ตาม ในเรื่องของความเข้าใจผิดกันก็ตาม ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีคู่และชาวราศีกันย์นะครับ ช่วงหลังสงกรานต์นี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์การตกลง มีพันธสัญญาเกิดขึ้น อาจจะสัญญากันว่าจะพาไปเที่ยว หรือมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นระหว่างคนในครอบครัวนะครับ และนอกจากนี้เองนะครับ คนในครอบครัวช่วงหลังสงกรานต์นี้อาจจะพบโชค แล้วก็มีเงินทองไหลมาในช่วงหลังสงกรานต์นี้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคนโสดชาวราศีกันย์ช่วงหลังสงกรานต์นี้ ช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับ คุณจะอยู่กับเพื่อนฝูงเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของคู่เป็นพิเศษนักนะครับ ความรักยังคงเป็นความรักระหว่างเพื่อน ยังมีความสนุกสนานระหว่างเพื่อนมากกว่านะครับ เพราะว่าในส่วนของคู่รักแล้วจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ที่ยังโสดอยู่ คุณมีความสุขในช่วงนี้กับเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เอาละครับในช่วงท้ายนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์บ้าง ชาวราศีกันย์ในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับไพ่ก็อยากจะบอกว่าอย่าพยายามอยู่คนเดียวนะครับพยายามเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูงกันบ้างนะครับและก็ให้แบ่งเงินแบ่ง ทรัพย์สินส่วนหนึ่งเก็บหอมรอมริบเอาไว้เผื่อเอาไว้ใช้ในวันหน้าด้วยนะครับแล้วนอกจากนี้เองนะครับก็จะมีในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันก็ในเรื่องของ ความคิดนั้นก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของชาวราศีกันย์ในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์ที่อยากจะฝากคำถามเอาไว้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เราอาจจะหยิบคอมเมนต์ของคุณมาเป็นคำถามในคลิปต่อๆไปก็เป็นได้นะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ และวันนี้สวัสดีครับ